ละครสั้นช่อง PJ KUB ตอนช่วยเพื่อนจับคนทำผิด วันนี้สายแน่เลย ขับรถไปดีกว่า ไม่ค่อยมีคนเอารถไปโรงเรียนที่จอดรถเลยเหลือเยอะ โหย ไม่ได้ขับนาน ไม่ค่อยชินเลย อะ นั่นเพื่อนเราโดนรถชน เราพยายามขับไปขวาง รถเราก็เลยโดนชนไปด้วย ไม่เป็นไรนะ ฉันจะช่วยเธอจับคนทำผิดมาลงโทษให้ได้เลย ว่าแต่ไปไหนแล้วล่ะเนี่ย อ๋อ ลิฟต์ลิฟต์อยู่ข้างหน้านู่นไง ชนมันเลย ว้าย มีเพื่อนคนนึงวิ่งตามอยู่ ดีนะหักหลบทัน เกือบชนเพื่อนเราซะแล้ว ถ้าเราพุ่งขึ้นจากตรงนี้จะไปได้ไหมนะ ฝันเฟื่องจริงๆฉัน รถคันแค่นี้มันก็ไปไม่ได้อยู่แล้ว กลับไปขึ้นทางปกติดีกว่า เสียเวลาจริงเลย คนร้ายหนีไปถึงไหนแล้วเนี่ย น้องๆ เอาใจช่วยให้พี่ตามจับคนร้ายได้ด้วยนะคะ ต้องรีบเหยียบแล้ว เร่งสปีดไปเลย มองไม่เห็นเลย หายไปไหนแล้วนะ นี่เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย แทนที่จะไปแจ้งตำรวจ แต่เอาเถอะ ไหนๆแล้ว มาถึงขั้นนี้ อะ นั่นไง พุ่งให้สุดแรง ชนให้รถมันระเบิดไปเลย โว้ เรากระเด็นมาไกลขนาดนี้เลย กลับไปเช็คผลงานสิ เป็นยังไงบ้าง เรียบร้อย รถมันระเบิดไปแล้วจริงๆด้วย เพื่อนคนนี้ยังตามอยู่อีกเหรอ ใจสู้ชะมัด เธอมาก็ดีแล้ว ช่วยฉันตามจับมันหน่อย เธอรู้ไหม เพื่อนที่โดนชนเป็นยังไงบ้าง ฉันจะไปรู้ได้ยังไง ก็วิ่งตามจับอยู่เนี่ย ไอ้แก่นี่ก็วิ่งเร็วชะมัด เราโทรแจ้งตำรวจไม่ดีกว่าหรอ ฉันอยากอัดมันให้สลบก่อน แล้วค่อยแจ้งตำรวจ โหดชะมัดเลย ฉันจะไม่ไปมีเรื่องกับเธอแน่ๆ
เย้ย นักเรียน ทำอะไรกันเนี่ย
ครูเข้ามาขวางทำไม ฉันว่าฉันยืนอยู่ห่างๆดีกว่า ขนาดครูยังไม่เว้นเลยเหรอเนี่ย ช่วยจับหน่อย มันหนีไปแล้ว หยุดนะ อย่าหนีนะ นี่ต้องวิ่งอีกรอบแล้วเหรอเนี่ย และตอนนั้นในใจที่ฉันอยากช่วยจับผู้ร้าย ความภูมิใจนั้นมันก็หายไป ตอนนี้ฉันเป็นเพียงมนุษย์ขี้เสือกคนหนึ่ง ที่อยากรู้ว่าเพื่อนฉันจะต่อยตาลุงนี่สลบได้ไหม วิ่งหนีกลายเป็นหนังอินเดียเลย หยุดเดี๋ยวนี้นะ แกยิ่งวิ่ง ฉันก็ยิ่งโกรธแก แกมีสิทธิ์อะไร ขับรถชนเพื่อนฉัน แล้วก็หนีไป หนีไปที่สถานีตำรวจเหรอ โดนละ เฮ้อ ถึงสถานีตำรวจแล้ว เราก็เบาใจ เย้ย นี่เธอต่อยตำรวจด้วยเหรอ เรื่องชักจะบานปลายไปใหญ่แล้ว หัวฟ้าเพื่อนเราคนนี้ โคตรโหดเลยว่ะ เอ้า สู้เขาเพื่อน
นักเรียนคลุ้มคลั่งไปแล้ว มาต่อยตำรวจทำไมเนี่ย
เอาปืนยาสลบยิงมาเลยค่ะ สลบไปแล้ว เหนื่อยเลย กว่าจะจัดการได้ ฮีโร่ต้องมาตอนจบ สุดท้ายฉันก็เป็นคนดี เอาตาลุงที่ขับรถชนเพื่อนไปยัดใส่คุกก่อนแล้วกัน แล้วค่อยออกไปอธิบายให้คุณตำรวจฟัง คุณตำรวจคะ เลิกเฝ้าเพื่อนหนูขนาดนั้นได้แล้ว ตามหนูมาทางนี้ค่ะ ตาลุงที่อยู่ในคุก ความจริงเป็นคนร้ายตัวจริง ส่วนเพื่อนหนูคือคนที่วิ่งไล่ตามจับ
อ๋อ เรื่องราวมันเป็นแบบนี้เองเหรอ
ใช่ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ เพื่อนอารมณ์รุนแรงเกินไปหน่อย ไปเพื่อน ฉันจะพาเธอไปโรงพยาบาล อุ้มดีๆ ตูดฉันออก นี่เธอสลบจริงปะเนี่ย ถึงแล้ว ถึงโรงพยาบาลแล้ว คุณหมอหล่อจัง คุณหมอคะ สนใจเด็กมัธยมไหม เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ เพื่อนโดนทำร้ายจนสลบ
แบบนี้ต้องผ่าตัด รีบเอาเข้าไปในห้องผ่าตัดเลยครับ
เสียงหล่อจังเลยค่ะ คุณหมอ หนูวางเพื่อนไว้ตรงนี้นะคะ แล้วคุณหมอมีแฟนหรือยัง
เออ ก็ยังนะครับ สงสัยว่าหัวใจผมจะหล่นอยู่แถวนี้
อุ๊ย คุณหมอนี่หวานจังเลย เป็นแฟนกับหนูไหมคะ
ได้ดิ
แล้วเราก็ตัดสินใจเป็นแฟนกัน แล้วฉันล่ะ จบแบบนี้ได้ยังไง